แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนพรแดงวันน้ำโค
และหนูชื่อเด็กหญิงธนวรรณแดงวันน้ำโค
วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปรับชมฐานเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเราค่ะ
ซึ่งโรงเรียนเรามีทั้งหมด 6 ฐานได้แก่ 1. ฐานขยะสร้างคุณค่า 2. พืชผักเศรษฐกิจพอเพียง 3. สหกรณ์ร้านค้า 4. ฐานปุ๋ยหมักพอเพียง 5. ฐานน้ำหมักชีวภาพ 6. ฐานเลี้ยงไก่พันไข่
ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานขยะสร้างคุณค่า ดิฉันเด็กหญิงสุภาวรรณมาลัย ตัวแทนสมาชิกฐานขยะสร้างคุณค่า วันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าให้เห็นถึงความสำคัญของขยะค่ะ ขยะนะคะก็มีหลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างเช่นพวกถุงพลาสติก เศษกระดาษ เศษผ้า ขวดแก้ว ขวดพลาสติกนะคะ รวมถึงมูลฝอยต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อพวกเรานะคะ เราจะต้องกำจัดให้ถูกวิธีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากำจัดผิดวิธีนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของเรานั่นเองค่ะ และฐานของเรานะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราเลยจัดกิจกรรมมาทั้งหมด 3 กิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ คือการให้ความรู้เกี่ยวกับขยะและก็การคัดแยกขยะค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็คือการให้ใช้ขยะซ้ำนะคะ กิจกรรมที่ 3 นะคะ ก็คือการให้เห็นคุณค่าของการอดออมจากการรับซื้อนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานพืชผักเศรษฐกิจ ดิฉันเด็กหญิงสิริวิมลอยู่ดี แกนนำของฐาน ซึ่งฐานเราปลูกผักนานาชนิด เช่น มะเขือ คะน้า ผักบุ้งจีน และผักกาดเขียว เป็นต้นค่ะ ผลผลิตของเราเป็นผักปลอดสารพิษ ส่วนใหญ่นำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน และยังแบ่งขายให้กับคนในชุมชน การปลูกผักช่วยให้เราเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติ ทำให้สภาพอากาศดีขึ้น และยังช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการเห็นคุณค่าของพืชผักพื้นบ้านของไทยอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานสหกรณ์ร้านค้า
ฐานสหกรณ์ร้านค้าเป็นการจัดตั้งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียน
มีสินค้าที่จำหน่าย เช่น ดินสอ ปากกา ยางลบ กบเหลา ไม้บรรทัด แก้วน้ำ ช้อนส้อม ไอติม สมุด แฟ้ม เป็นต้น
มีการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการบันทึกการซื้อขายสินค้า มีการปันผลสิ้นปี เพื่อเป็นการออมเงินไว้ใช้ในอนาคต ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานปุ๋ยหมักพอเพียง ดิฉันเด็กหญิงณัฐนิชาแก้วเพชร เป็นแกนนำของฐานปุ๋ยหมักพอเพียง สาเหตุที่ทำปุ๋ยหมักนะคะ คือ ในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูแล้งจะมีการผลิใบของต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน จึงทำให้ใบไม้ร่วงหล่นเป็นจำนวนมาก ถ้านำไปเผาจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หรือเป็นมลพิษต่อชั้นบรรยากาศ เราจึงนำใบไม้ส่วนนี้มาทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อนำไปบำรุงดินที่ใช้ปลูกพืช ผัก และผลไม้ในบริเวณโรงเรียน วัตถุดิบที่ใช้ประกอบด้วย 1. พืช ผัก ใบไม้ และกิ่งไม้เล็กๆ ในบริเวณโรงเรียน 2. ปุ๋ยคอก มูลสัตว์หรือขี้วัว 3. ปุ๋ยเคมี อัตราส่วนในการทำใบไม้ 100 ส่วนต่อปุ๋ยคอก 10 ส่วน และต่อปุ๋ยเคมี 1 ส่วน พอเราทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้ว เราก็จะนำปุ๋ยหมักส่วนนี้ไปบำรุงดินที่ใช้ปลูกพืชและผักในฐานพืชผักเศรษฐกิจต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานน้ำหมักชีวภาพ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสโรชาชุมแสง เป็นนักเรียนแกนนำฐานน้ำหมักชีวภาพ ที่โรงเรียนทำน้ำหมักขึ้น เพราะเห็นว่าน้ำหมักมีประโยชน์มากมาย และเราเห็นว่าที่โรงเรียนของเรามีเศษผักผลไม้ ที่ทิ้งทุกวันเกิดการเน่าเสียพวกเราจึงคิดทำน้ำหมักขึ้น เพื่อเป็นการลดขยะเปียก ลดโลกร้อน และรักษาสิ่งแวดล้อม น้ำหมักมีประโยชน์มากมาย เช่น 1. คือ ถูโรงอาหารเพื่อรักษาความสะอาด 2. เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่ปลูกบริเวณโรงเรียน 3. ถูห้องขัดห้องน้ำหรือล้างห้องน้ำ ทำให้ประหยัดเงินไปได้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอรับเข้าสู่การ
ขอต้อนรับเข้าสู่ฐาน
เลี้ยงไข่พันไข่
ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิรนันท์นิลวรรณ
และกับผมชื่อเด็กชายนราธรนาคบัว
ฐานของเราคือฐานการเลี้ยงไก่พันไข่ ไก่ที่พวกเราเลือกเลี้ยงเป็นไก่พันธุ์สีน้ำตาล หรือไก่ลูกผสม นิยมเลี้ยงกันมากในปัจจุบัน เพราะไข่ดก ไข่ทน ไข่นาน แม่ไก่สุขภาพแข็งแรง มีความต้านทานโรคที่ดี อาหารที่เราเลือกเป็นอาหารเม็ด ให้วันละ1 กิโล แบ่งเป็นเช้ากลางเย็น รวมถึงเศษอาหารและเศษผักต่างๆ เพื่อลดต้นทุนค่าอาหาร
การทำความสะอาดเล้าไก่ ดินที่พวกเรากวาดนำไปปลูก ผักใส่ต้นไม้ หรือทำเศรษฐกิจพอเพียง ผลผลิตไก่ไข่ ทั้งสดสะอาด นำไปทำอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนรับประทานไข่อย่างน้อย 3 ฟองต่อสัปดาห์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฐานเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเรากันค่ะ
พวกหนูสองคนต้องขอตัวลาก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ